LadyBanna
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนเจษฎาอินทผลัมค่ะ วันนี้นะคะ พี่แรมก็พาเพื่อนมาดูอินทผลัมค่ะ ที่สวนของนาพี่แรมเองค่ะ ตอนนี้ก็ ผลอินทผลัมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสุกค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ลูกค้ามาซื้อกันเยอะเลยค่ะ จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อินทผลัมที่สวนนะคะ นี่กำลังสุกเหลือง รสชาติดีค่ะ อันนี้จะออกหวานค่ะ หวานมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่ ผลผลิตออกครั้งแรกค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เราปลูกใหม่ค่ะ อันนี้ก็ เยอะเลยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ครบ สองสาม ปีแล้วค่ะ ปกติอินทผลัมเนี่ย เมื่อได้กินผลนะคะ ก็จะอายุประมาณสอง สองปีเจ็ดเดือนขึ้นไปค่ะ อันนี้ก็ได้สามปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปลูกมาค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ลูกค้ามาเยอะกันมากเลยค่ะ เมื่อวานนี้ ก็มาเยอะเหมือนกันค่ะ เมื่อวานนี้ขายแทบไม่ทันค่ะ ต้นเล็กๆก็จะพวงเล็กค่ะ ถ้าหากว่าต้นใหญ่เขาก็จะพวงใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ทางสวนก็ได้ทำนี่ที่หุ้มผลอินทผลัมค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการป้องกันแมลงค่ะ ป้องกันแมลงป้องกันหนอนนะคะสำหรับ ถุงเนี่ยนะที่ทอที่ครอบไว้นี่ค่ะนี่ก็คือเป็นการป้องกันฝนค่ะ เรามาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้อินทผลัมลูกโตเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ต้นนี้ผลดกค่ะ แล้วก็ผล ผลโตค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆผ่านมาทางจังหวัดขอนแก่นนะคะ เพื่อนๆก็มาแวะชมที่สวนอินทผลัมของสวนเจษฎาอินทผลัมได้ค่ะ ที่นี่มีลูกค้าแวะเข้ามากันเยอะมากค่ะ แต่ละวันนะคะ ก็จะมีลูกค้ามาจากหลายๆที่ค่ะ มาจากต่างอำเภอบ้าง มาจากต่างจังหวัดบ้างก็มีกันเยอะค่ะ อันนี้จะยังต้นเล็กอยู่เนาะ ส่วนต้นใหญ่ๆก็จะอยู่อีกฝั่งนู้นค่ะ ที่นี่จะปลูกอินทผลัมอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าต้นค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเราค่ะ ทางสวนก็ได้มีการ จัดไว้ให้นักท่องเที่ยวเวลาที่นักท่องเที่ยวมาก็จะมีจุดถ่ายรูปนะคะ ส่วนมากก็จะถ่ายกับ พวงผลอินทผลัม ถ่ายกับต้นอินทผลัม แล้วก็ถ่ายที่สวนก็จะมีต้นไม้เขียวๆ แล้วก็จะมี หญ้าเขียวๆนะคะ เวลาที่ถ่ายรูปออกมาก็จะสวยค่ะ บางทีวัยรุ่นก็จะมาพากันมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จก็จะซื้ออินทผลัมกลับไปกินด้วยค่ะ สำหรับบางต้นที่ทางสวนได้ตัดพวงอินทผลัมไปขายเสร็จแล้วนะคะ บางต้นก็จะมีการตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นของเขาสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับอินทผลัมที่นี่นะคะ ก็จะซื้อพันธุ์มาจากประเทศอังกฤษค่ะ ก็จะเป็นอินทผลัมพันธุ์บาฮีค่ะ อันนี้จะเป็นผลที่กินสดค่ะ ส่วนมากถ้าสุกแล้วก็จะรับประทานได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็น ผลไม้ที่ ปราศจากสารเคมีค่ะ เพราะว่าอินทผลัมเนี่ยเขาจะชอบ พวกเกษตรอินทรีย์ค่ะ ก็คือจะมีการนำ มูลสัตว์นะคะ อย่างเช่น มูลวัว มูลควายค่ะ ก็จะมาผสมหมักแล้วก็จะเอานำมาเป็นปุ๋ยรองพื้นค่ะ แล้วก็จะเป็นปุ๋ยสำหรับ ไว้สำหรับให้ต้นอินทผลัมมีการเจริญเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ วันนี้พี่แรมก็พาเพื่อนมาดูสวนอินทผลัมค่ะ เผื่อเป็นทางเลือกนะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่อยากปลูกอินทผลัมนะคะ ก็สามารถโทรกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวพี่แรมจะแปะเบอร์โทรทางสวนไว้ที่ ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ค่ะ หรือไม่เพื่อนๆถ้าอยากชิมรสชาติของอินทผลัมที่นี่นะคะ เพื่อนๆก็ โทรมาหาพี่แรมได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ค่ะ ก็ โทรมาได้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ